ขอบคุณที่เธอให้ฉันเข้าไปเรียนรู้ในรักครั้งใหม่ อย่างน้อยก็ทำให้ฉันรู้ใจตัวเองว่าฉันรักเธอ แม้จะไม่เป็นไปตามที่คิดไว้ทุกอย่าง รักนั้นไม่มีสมการเป็นสูตรสำเร็จให้ใครอยู่แล้ว แต่ฉันเองก็ยังตั้งใจอยากลองให้รู้ไป ยิ่งนานยิ่งทุ่มเทไปเท่าไรยิ่งกลับต้องเสียน้ำตา ยิ่งใจมันอยากให้เธอรู้ใจยิ่งทำให้ฉันเสียใจ เหมือนว่าฉันนั้นรู้ว่าควรทำเช่นไรสุดท้ายก็คล้ายว่าฉันพยายามมากไปจนใจอ่อนล้า นี่ฉันรักเธอมากไปหรือเธอไม่มีใจให้กัน ไม่ต้องไปหาคำตอบจะดีไหมแค่รู้ว่ารักก็พอไม่ต้องไปทำความเข้าใจ คืนคิดคิดมากไปก็ไม่ได้ อะไรยิ่งทำให้มีน้ำตายิ่งผิดหวัง ไม่ต้องไปหาคำตอบจะดีกว่าปล่อยปล่อยให้รักมันเป็นไปตามที่เธอไม่เข้าใจ ก็เธอเลือกแล้วไงทุกจะไปโทษใคร ยังไงก็ยังมีกันและกันยังคงมีฉันและเธอ
มันยาวนานเหลือเกิน ที่ฉันเดินเดียวดาย ทั้งที่ในใจนี้ฉันมีเธออยู่เพื่อเป็นจุดหมาย ทุกครั้งที่เราพบกัน ทุกครั้งที่เธอยิ้มให้ อยากกอดเก็บเอาไว้เพราะรู้ไม่นานเธอจะหายไป วันที่ต้องการเธอ ไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน ไม่เคยหมดรักแต่เริ่มหมดแรงที่ฉันจะรอต่อไป ยิ่งรักยิ่งรอก็ยิ่งอ่อนใจ ยิ่งคิดถึงก็ยิ่งร้องไห้ เมื่อไม่มีวันไหน ที่ฉันมีเธอหมดแล้วหมดแรงรั้งเธอต่อไป ทนอยู่อย่างนี้ฉันทนเพื่อใคร เพื่อเธอ เพื่อฉัน เพื่อเรา เพื่อรักนี้ฉันขอบอกลา
รู้ว่าฉันไม่ควรคิดถึง รู้ว่าฉันไม่ควรลึกซึ้งก็รู้ แต่ดึงหัวใจไม่เคยอยู่ รู้ทุกอย่างว่าควรห้ามใจ แต่ทำไมยังไปเฝ้าดูอยากรู้ ว่าชีวิตเธอเป็นอย่างไร มากกว่าเพื่อนสนิทแต่คิดไปไกลกว่านี้ก็เป็นไม่ได้ มากกว่านั้นคือผิดที่เรานั้นมีใครอยู่แล้ว ทั้งสองคน หัวใจ ไม่เคยจะอยู่กับคนที่ควรรักกัน หัวใจ ไม่เคยจะอยู่กับคนนี้ที่เคียงข้างฉันมันอยู่กับเธอนั้นทั้งหมดใจ ก็ไม่รู้ ทำอย่างไร กับรักที่มันไม่ควรเกิดตัดใจลืมเธอสักเถิดก็ทำไม่ได้
โอ้โหครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีฮะ
โห
สวัสดีครับ
ครับ
ไพเราะมากๆเดี๋ยวขอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เก็บของนิดนึง
ครับ
นะครับ โอ้โห
แม่
เพิ่งจะได้ฟังสดๆก็วันนี้
ตื่นเต้ว
ถึงเตรวด้วย
นะครับได้ดูแต่ได้ฟังแต่จากซีรีส์มาตลอดวันนี้ฟังสดๆ อิ่มมากนะฮะ อิ่มเอมมากนะครับ แต่ละคนเป็นไงกันบ้างฮะวันนี้เดินสายหรือเปล่าครับ
อ๋อก็นิดหน่อยค่ะก็แค่ตื่นตั้งแต่ตีห้า
ใช่ครับ
โอ้โหจริงป่ะฮะ
สบายสบายง่ายๆสบายสบาย
ไม่เหนื่อยเลย
<laughs> ไม่น่าร้องตอนแรกนึกว่าได้อารมณ์จริงแล้วง่วงนั่นเองครับแล้วหลีขนาดนี้นะฮะ
ใช่ตอนตอนนี้เรียกว่าเปิด autopilot นะคะ
ครับผม <laughs> ตอนนี้ตอนนี้ซีรีส์ทั้งสามเรื่องนี้ก็จบลงแล้วใช่ไหมครับ
เรียบร้อยค่ะ
และกระแสของเพลงเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ ดีครับดีมากดีมากเกินคาดครับก็เหมือนทุกครั้งที่ผมทำเพลงนะแต่ครั้งเนี้ย
ครับ
ดีมากเกินคาดไปตรงที่ขอบคุณแฟนเพลงเพิ่มอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่ม Club Friday นะครับผมขอบคุณมากๆครับผม
อืม อ่าอีกสองท่านละครับ กระแสเป็นยังไงบ้างฮะตอนนี้
แต่เราก่อนใช่ไหม
ครับผม
ใช่ค่ะ
ต้องเขินในคนนี้ทุกครั้งเลย
คุณอย่ามีอะไรกับผม
เพราะอะไรคะทำไมต้องเขินพี่
ไม่ครับ
สิครับ
ฟองเบียร์คะเพราะอะไร
เรียก เรียก
มีอะไร
คะบอก
ไอ้คนนี้
หรือเปล่า
มา
ไม่ได้นะดูลุคเขาหน้า
ครับ
คุณ
เกรงขาม
คุณอย่า
ใช
นะ
มีอะไรกับผมสิครับมาเรียม
่
พูดค้างไว้แค่นี้คนดูเข้าใจผิดได้นะครับ
เออยังไงยังไงยังไง
อ๋อไม่ใช่นะคะก็ เพลงนี้ได้กระแสตอบรับดีมากนะคะขอบคุณฟองเบียร์ด้วย
<laughs> เบียร์หันหน้าไปหันหน้าทางอื่นก่อนแป๊บนึงครับ
โอเคครับผม งั้นผมมองไอ้กล่องนี้ก็ได้ครับ
ขอบคุณขอบคุณพี่ชอตแล้วก็ขอบคุณฟองเบียร์นะคะ
อ๋อ
ครับผม
ที่ให้โอกาสในครั้งนี้
ผมไม่ได้ยินเลยครับ
พี่ฟองเบียร์เป็นคนแต่งนะคะอื
ไม่ได้ยินใช่ไหม ใช่
อ๋อคุณฟองเบียร์เขียนเพลงเมื่อสักครู่นี้
มนี่เอง ใช่ ใช่ค่ะใช่
ครับ
อ่าถัดมาครับเป็นไงบ้างฮะ
โรสนะคะก็ดีดีมากเช่นกันนะคะก็ขอบคุณพี่เกียรติที่พี่เกียรติที่ให้ช็อตไม่ใช่พี่ชอตที่ให้เกียรติ
เอ้ย โอ้ยตายแล้ว
พูดเยอะไงคืนนี้เริ่มเออเอาใหม่เอาใหม่ take สอง
ตื่นเช้าตื่นเช้าตื่นเช้าเบลอไม่เป็นไร
take สองขอบคุณพี่ชอตที่ให้เกียรติโรสนะคะได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งใน Club Friday The Series สามนี้ด้วยนะคะก็
อืม
ทำให้ได้แฟนคลับเพิ่มด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็ใช่ใช่แล้วก็เราก็ได้ได้ร้องเพลงที่ไม่ได้
ครับผม
cover ของชาวบ้านเขาแล้วค่ะ
อ่า อันนี้ถือว่าเป็นเพลงของตัวเองนะครับ
ใช่ค่ะดีใจมาก
เออ
เขียนมาจากเนื้อหาของละครเป็นหลัก
ใช่ค่ะได้พี่หมอเอิญพิยดาเป็นคนเขียนค่ะ
อืมโอ้โหวันนี้ฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดานะครับคือทั้งสามเพลงเนี่ยแต่งเพื่อละครซีรีส์เลยใช่ไหมครับอื
ใช่ละ ใช่ค่ะ
อื
มและทีนี้ถ้าเกิดใครเนี่ยครับที่พลาดโอกาสไปเนี่ยสามารถดูย้อนหลังได้ที่ไหนยังไงบ้าง
ม
โอ้ก็จริงๆก็
ครับ
search ใน YouTube ก็ได้นะคะหรือว่า
ครับผม
ครับ
ถ้าอยากจะง่ายๆที่เก็บ search ก็มีแอปพลิเคชัน
อ่า
เนี่ยทั้ง iPhone iPad อะไรเงี้ยก็ search คำว่า
ครับผม
Club Friday นะคะก็จะมีเป็นสีเขียวแอปสีเขียวอันนี้ก็จะดูซีรีส์ได้ตั้งแต่ซีรีส์หนึ่งเลยใช่แล้วก็มีฟังเพลงมีฟังรายการย้อนหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่าฮะ ตั้งแต่ อันแรกเลยอืม โอ้โห perfect มากนะครับใครที่มีเรียกว่าสมาร์ทโฟนก็สามารถดาวน์โหลดมาสะดวกสบายมากๆนะครับฮะพี่เบียร์จะถามเลยนะครับ
สบายๆมากๆได้เลยค่ะ
เปล่าครับ
เอาเปล่านะแหมพี่เบียร์ไม่ต้องเขินกันละมั้งเออ
เขินกันไปมาเออสองคนนี้
เขินกันอยู่ได้
ผมเห็นมาเรียมไม่ได้ครับ
ทำไมคะ
อ้าวยังไง
เห็นแล้วมันมีอารมณ์
ว้า
เฮ้ย
ย
อารมณ์ไหนอารมณ์ไหน
อารมณ์อะไร
อารมณ์ไหน
อารมณ์
อารมณ์
ฮะ
เขินครับอารมณ์
อธิบาย
แจง
อ๋อโอเค
เขิน
แจงอ๋ออารมณ์ขัน
โอเค
อ๋ออารมณ์ขัน
อ๋อเอ็ก
อารมณ์
โอเค
เอ็กเอ็กอย่างนี้เลยนะคะ
อ่าเวลาค่อนข้างน้อยนะครับเดี๋ยวให้ทั้งสามคนฝากผลงานของตัวเองและช่องทางการติดต่อได้เลยครับ
อ่า
ครับ
เริ่มที่ใครดีพี่หมูแล้วกันครับ
ครับก็ฝากผลงานนี้ก่อนแล้วนะครับแล้วกันนะครับก็คือ
ครับ
ครับผม
ถ้าเกิดจะดาวน์โหลดก็ดอกจันหนึ่งสองสาม
ห้าเก้าห้าเก้าค่ะ
ครับแล้วก็
กดโทรออกด้วยค่ะ
โอเคแล้วก็มี
ฮะอ๋อเบอร์เดียวนี่คือได้สามเพลงเลย
เออ
ใช่ค่ะเป็นเป็นเบอร์ของ
ใช่ครับ
Club Friday Series สาม
อ๋อเบอร์ของ Club
ใช่ใช่แล้ว
เลยค่ะ
Friday ครับผม
ก็แล้วก็ซีดี
อ่า
ซึ่งคุณภาพเสียงเยี่ยมสุดยอดมากผมลองฟังมาแล้ว
เยี่ยมมาก
ครับผม
ครับ
ต่างจาก เอ็ม พี สาม ก็ดีอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าอันนี้ดีไปยิ่งกว่าครึ่งครึ่งเลยเรียกว่ามันหนากว่ากันครึ่งหนึ่งแล้วก็ประมาณว่าพูดแบบชาวบ้านชาวบ้านนะนะ
อืม
ใช่
บรรยากาศที่เข้ามากระทบหูนี่เต็มอิ่ม
ครับ
ถูกต้อง
ครับผม
ครับผม
นี่วันนี้เรามีแพ็กเกจมาให้ด้วยโอ้โ
สไลด์มาที เดียว
Yeah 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 yeah
หนี่ครับ
ครับผม
โอ้
มาแบบเทคโนโลยีมากป๊า
เทคโนโลยี
บลอยมา
สไลด์
สูง
เลย
มาเลยสไลด์
สไลด์
ครับ
มา
มาทีเดียว
ผม
ใช่ค่ะ
เป็นการ tie-in
นึกว่าละครเวทีเปลี่ยนฉาก
yeah
แฟลสไลด์
ป๊าบมาเลย นี่แพ็กเกจเป็นแบบนี้นะครับสวยงามมากข้างในมีกี่เพลงครับ
ครับ
ข้างในมีเพลงเดียว
มีของซีรีส์เก่าๆด้วยไหมฮะ
ก็ก็ไม่ใช่เพลงเดียวอะไรล่ะสาม
เอ่อเดี๋ยวขอกลับไปซ้อมกันสักครู่
สงสัยมาเรียมจะตื่นเช้า
<laughs> สามเพลงของเราซึ่งอยู่ในซีรีส์สามนะคะแล้วก็มีซีรีส์เรื่องที่สองก็คือเรื่องจริงยิ่งกว่านิยายออฟร้องไว้แล้วก็เรื่องที่หนึ่งก็จะมีของว่านแล้วก็ของน้องก้าวจิรายุด้วยค่ะ
ครับผม ครับ ตั้งแต่ อืม อ๋อก็คือรวมทั้งหมดเลยนั่นเอง
นอกจากนั้นก็ยังมีเวอร์ชันพิเศษ
พิเศษ
ใช่มี live version เรื่องจริงยิ่งกว่านิยายถึงสามเวอร์ชันด้วยกันทั้งผู้หญิงผู้ชายทั้งเวอร์ชันคู่แล้ว
ครับ โอ้โห โอ้โห
ครับ
ก็มีเพลงสมภารของพี่
ครับ
อ่ะสมการ
ขอบคุณมากค่ะ
สมภาร
สมภาร
แล้วก็จะไม่คันแก้แล้วนะคะ
สมภารกินไก่วัด
ครับผม
อ๋อสมการ
สมการเออ
มันจะเปลี่ยนแนวไปธรรมะไปนะ
ขอบคุณมากค่ะ อ่
โอ้
เพลงนั้น
าก็ในเวอร์ชั่นของสามแยกปากหวานด้วยนะคะใครที่อยากรู้ว่าเป็นยังไงหาซื้อได้เพราะว่าจริงๆนี่เราผลิตมาจำกัด
โห ครับ อืม อันนี้วางแล้วใช่ไหมครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะเราผลิต
เรียบร้อยแล้วครับ
อืม
มาประมาณยี่สิบแผ่นเพราะฉะนั้นรีบซื้อนะคะเดี๋ยว
ครับผม
ใช่
หมด
อ๋อยี่สิบแผ่นเนี่ยฮะ
ยี่สิบแผ่น
ใช่เราพอใจแค่นั้น
แล้ว มีมีให้พิธีกรไหมครับ
อ๋อไม่มีค่ะเพราะเราผลิตมาขายอย่างเดียวเลยค่ะ
ตายแล้วโอเค
โอเค
ถัดมาครับมาเรียมครับฝากผลงานหน่อยครับ
ค่ะก็
ช่องทางการติดต่อของตัวเองก็ได้นะครับ
ของตัวของตัวเองก็ติดตามได้ทาง
ครับผม
Instagram แล้วก็ Facebook นะคะ
ครับผม
ขี้เกียจบอก
อ้าวไม่บอกไม่บอกแล้วจะไปยังไง
Search เอาเอง
หมดแรง
ล่ะฮะ
search เอาเอง
เองแล้ว
ไม่
นะมา
ก็
หมดรักแต่หมดแรง
เรียม อ่า
หมดแรงแล้ว อ่าแต่ว่ายังไงฝากอัลบั้มเนี้ยค่ะก็เอ่อเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครทำซีดีขายแล้วนะคะ
เหนื่อยมาก
อืม
ก็ ยังคิดว่าก็ควรจะมีเก็บไว้เป็นของตัวเองแล้วก็การฟังซีดีมันก็จะไม่เหมือนกับการฟัง
ครับ
เอ็ม พี สาม อะไรเงี้ยมันก็ต่างกัน
อ่าใช่ครับ
สุนทรีสุนทรี
แล้วเขาก็เรียงเพลงมาให้สะไพเราะก็ควรจะฟัง
ครับ อืม
ใช่
อ่าโรสปิดท้ายเลยครับ
ค่ะของโรสก็ฝากฝากอัลบั้มนี้นะคะ แล้วก็ช่องทางการติดต่อของโรสก็จะเป็น facebook dot com slash rosefanclub จำยากนะคะ Rose Fan Club ตัวย่อสามตัวอาร์
โอ้ง่ายมากครับ
เอฟ ซี ใช่ค่ะตรงนั้นก็จะมีทุกอย่างเกี่ยวกับโรสจะมี
ครับผม
Instagram ชื่ออะไร Twitter YouTube อะไรเงี้ยเข้าไปดูนั้นได้
อืม
แล้วก็จะติดตามผลงานได้ด้วยว่าต่อไปจะเออเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเดินแบบที่ไหนและละครยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
เอ้ย มีโอ้โ
ครับผม
ค่ะดูที่นั่นได้เลย
หงานเยอะจริงๆ
ครับผม
ค่ะ
นะ
คือศิลปิน
ใช่
ครับผม
ที่ดีก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ครับ
คล่องแคล่วมากๆ
ไม่ใช่อย่างเรา
ไม่ใช่ครับ
โอเคโอเคเข้าใจละ
โอเค
เอาละครับและนี่คือทั้งสามท่านนะครับจาก Club Friday The Series สามนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับทั้งสาม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ท่านเลยครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนครับผม
ครับ
ผม
ขอบคุณครับ
ครับ
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม จี เอ็ม เอ็ม แซด ทางช่อง สิบหก หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง สิบ และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม มิวสิก ดอท คอม สแลช ไลฟ์ หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้โดย search แอปพลิเคชัน จี เอ็ม เอ็ม Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม มิวสิก ดอท คอม สแลช ไลฟ์ gmm music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี